บำรุงหน้านะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ ตัวที่1นะคะ แล้วก็ ลงด้วยตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาก็จะทาบำรุงหน้าให้นะคะ เพราะว่า จะนอนแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่แต่งหน้านะคะ จะบำรุงหน้าให้เพื่อนๆชมนะคะ จริงๆครีมทาลงผิว เร็วมากนะคะ แต่ว่าตุ๊กตาอยากนวดให้ดูนะคะ ผิว เลือดจะได้หมุนเวียนนะคะ แล้วก็ตัวที่3นะคะ ตัวนี้นะคะ ทาคอไปด้วยนะ พี่ตุ๊กตาก็ใช้ถ้าปกติแล้วก่อนนอนก็ใช้แค่2ตัวนะคะ ตัวนี้จะทาให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าพี่ตุ๊กตาใช้4ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวบำรุงนะคะ บำรุงโอ้ย คุมมันกันเหงื่อกันแดดกันน้ำด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก่อนแต่งหน้านะคะ แต่วันนี้พี่ตุ๊กตาจะไม่แต่งหน้าแล้วนะคะ พี่ตุ๊กตาจะทำให้ดูนะคะ ว่าผิวหน้าที่เราใช้ครีมบำรุงชุดนี้แล้วผิวหน้าพี่ตุ๊กตาเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้คือผิวหน้าสดเลยนะคะ คิ้วก็ยังไม่ได้เขียนนะคะ แป้งไม่ได้ทานะคะ อันนี้คือ เฉพาะทาครีมเลยนะคะ4ตัวนะคะ ก็คือ4ตัวนี้นะคะ ครีมบำรุงนะคะ ที่พี่ตุ๊กตาใช้อยู่นะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ นี่อันนี้คือหน้าสดนะคะเนี่ย ผิวหน้าพี่ตุ๊กตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ นะคะ ไม่หลอกกันนะคะเนี่ย อันนี้นะคะ คือ4ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ตัวนี้1 2 ใช้คู่กันนะคะ ถ้ากลางคืนใช้2ตัวนี้ อันนี้กลางวันก่อนแต่งหน้าก็ใช้2ตัวนี้ด้วย เป็น4ตัวนะคะ ก็คือหน้าพี่ตุ๊กตาจะเป็นอย่างนี้นะ ใช้เช้าเย็นนะคะ พี่ตุ๊กตาใช้เช้าเย็น แต่ตอนช่วงก่อนนอนจะใช้2ตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็มาบอกเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เอาหน้ามาโชว์นะคะ ว่าตอนนี้ทาชุดนี้แล้วผิวหน้าพี่ตุ๊กตา นี่คือผิวหน้าจริงๆเรียวๆเลยนะคะ บ๊ายบาย